ทำไงทำไงโอ๊ย คุณ ฉันขอโทษนะฉันมาทำงานมาแล้วฉันไม่สายไม่ได้อะ โอ้ โอ้
คุณแอ๊ก คุณแอ๊ก คุณแอ๊กเป็นไงบ้างครับคุณแอ๊ก
ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครอ่ะ ทำฉันตกบันไดแบบนี้ แล้วไม่คิดจะมารับผิดชอบเลยเหรอ
เออน่าจะเป็นพนักงานใหม่นะครับคุณแอ๊ก
เรื่องนั้นค่อยว่ากัน ว่าแต่ตอนเนี้ย หน้าฉันเสียโฉมไหม
ไม่นะครับสมองน่าจะกระทบกระเทือนมากกว่า
ไอ้บ้า
ขอขอโทษครับคุณแอ๊กมามามา
เอ้ย ไหวไหม
ไหวไหวไหว
ไหวไหม
โอ้
แก วันนี้ทำไมท่านประธานถึงเข้าบริษัทอ่ะ ต้องมีอะไรแน่ๆเลย
นี่เธอคงเป็นผู้ช่วยคนใหม่ของฉันสินะ
ค่ะ
งั้นก็ดีเลย เธอช่วยไปรับคุณเป๊ก หุ้นส่วนรายใหญ่ ของบริษัทเราที่สนามบินหน่อย
ได้ค่ะ
รีบๆหน่อยนะ
ถึงแล้วค่ะคุณเป๊ก เชิญค่ะ ถอดหมวกเอง เชิญค่ะคุณเป๊ก
อ๋อสวัสดีครับคุณเป๊ก นี่เธอ อย่าบอกนะ ว่าเธอเอารถคันนี้ไปรับคุณเป๊กจากสนามบิน
ค่ะ ก็รถมันติดอ่ะ
คุณเป๊กครับ ผมต้องขอโทษแทนพนักงานของผมด้วยนะครับ คือว่าเขาเป็นพนักงานใหม่อะครับไม่ค่อยจะรู้เรื่องสักเท่าไหร่ ขอโทษจริงๆนะครับคุณเป๊ก
ไม่เห็นเป็นไรเลย พนักงานของคุณเก่งนะ รู้ว่าผมเมารถ แล้วเอารถแบบนี้ไปรับผม ผมถือว่าเป็นการต้อนรับที่ดี ผมชอบ
ครับ คุณเป๊กถึงที่นี่โดยสวัสดิภาพก็โอเคแล้วครับ
นี่เราจะไม่คุยเรื่องธุรกิจเลยหรอ
อ๋อครับ คุณเป๊กเชิญทางนี้นะครับ ผมเตรียมเครื่องดื่มกับผลไม้มาให้คุณเป๊กแล้วด้วย
ขอบคุณครับ
ไปเตรียมมาด้วย
มาแล้วค่ะ
นี่เธอ ฉันบอกให้เอาผลไม้มาต้อนรับคุณเป๊ก เอาอ้อยให้เขาแบบนี้ เขาจะกินยังไง
ก็ใช้ปากกินนะครับคุณเอก ทำไมหรอ หรือว่าฟันคุณมีปัญหา
อ๋อ ครับคุณเป๊ก
ดูดูแล้วเนี่ย ก็คิดถึงสมัยตอนที่ผมเป็นเด็กเลี้ยงช้างนะ ผมเนี่ยชอบกินอ้อยแบบนี้มากเลย เธอนี่รู้ใจผมนะเนี่ย กินด้วยกันสิคนเล็กเร็ว
กินเหรอครับ
อืม
ครับ
หวานดีนะ
แกะเปลือกค่ะ แกะเปลือกก่อน
อร่อยดีนะครับ หวาน หอม
ถ้าเกิดว่าฉันมีงานต่อ เธอเจอดีแน่ เชิญครับ นี่เธอ ฉันฝาก entertain คุณเป๊กให้ดีด้วย ทำให้เขามีความสุข
ได้ค่ะ ไว้ใจฉันนะคะ คุณเป้คะ ฉันจองโรงแรมมาแล้วนะคะ โรงแรมแอคชั่น ห้องหกสิบเก้านะคะ คืนนี้เจอกันนะคะ
ได้ครับคืนนี้เจอกัน คุณนายครับ พนักงานของคุณเนี่ย ทำงานเป็นเหมือนกันนะครับเนี่ย งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
วันนี้ฉันมีงานอื่นที่ต้องไปทำนะ ฉันเลยไม่ได้ไปดูแลคุณเป๊กอะ เธอต้องดูแลคุณเป๊กให้ดี ถ้าเกิดว่าเธอ ทำงานฉันพังขึ้นมาแล้วก็ ฉันไล่เธอออกแน่
ค่ะ ไว้ใจฉันเลยนะคะ ฉันจะทำให้คุณเป๊กเนี่ยร่วมงานกับบริษัทเราให้ได้ งั้นฉันขอกลับไปเตรียมตัวก่อนนะคะ บ๊ายบาย
คุณนายครับรถพร้อมแล้วนะครับ
ฉันไม่ไปแล้ว งั้นนายไปแทนฉันก็แล้วกัน
ได้ครับคุณนาย
หยุดนะเว้ย
ไหนบอกว่า คุณแนทมีงานไงคะ แล้วมาทำไมที่นี่คะ
อ๋อ นี่ ผมบอกแบบนั้นเหรอครับ นี่ เล่นเกมกันเหรอครับ
ใช่ครับ
คือคุณเป๊กเขาเล่นเกมเก่งมากเลยอะค่ะ เมื่อกี้ฉันเกือบตายอะถ้าไม่ได้คุณเป๊กช่วยนะ รับรองโดนด่าแน่ๆอะ
ผมบอกแล้วเรื่องเล่นเกมเนี่ยไว้ใจผมได้ สนใจเล่นด้วยกันไหมครับคุณแน็ก
ไม่ดีกว่าครับ
ต่อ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 
มัวแต่เล่นเกมแบบนี้ เอกสารไปไหนอะ
ฉันลืมไปเลยค่ะ คุณเป๊กคะ
ครับ
คุณลืมเซ็นเอกสารนะคะ ปากกา
เรียบร้อยแล้วครับ
อ๋ออ๋อขอบคุณค่ะ นี่ค่ะคุณแน็ก
ต่อแล้วต่อเร็ว อาบน้ำหน่อยครับคุณไม้ อ้อมด้านหลังหน่อยครับ
ค่ะ
ฉันคือคนของเธอ
และเธอคือคนของฉัน
ที่เราเกิดมาเพื่อคู่กัน
เราเกิดมาเพื่อคู่กัน เหมือนดังฝัน
เหมือนดังฝัน
Action Project. อยากบอกให้รู้ ไม่กล้าจะทักทายแต่ก็กลัวจะสายอยากให้เธอฟังเสียงหัวใจ